ข่าวด่วนครับทุกคน ยอดมหากฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดบอกว่า ยอดกฐินที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ร่วมทำบุญในงานกฐินวัดหนองคู วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,578,325 บาทนะครับ ไม่รวมยอดตักไข่ปลาแล้วก็กับอั่งเปานั่นเองครับทุกคน ยอดตักไข่ปลาครับทุกคนหรือว่ายอดตักปลานะครับ 93,279 บาทครับ ยอดอั่งเปาเนี่ยทั้งหมด 30,000 บาทนะครับ ทางด้านพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้มีการขอบคุณ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทั่วโลกในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิดนะครับ สาธุนะครับทุกคนอ่ะยอดกฐินมาแล้วพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับที่รออยู่นะครับ ก็จดกันเอาไว้ได้เลยนะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าออกตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับ1,500,000ครับทุกคน 70,325 บาทนะทุกคนรอบนี้ไม่มีจุดสตางค์นะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นมหาบุญกฐินจริง ๆ ครับทุกคนยอดเนี่ยได้1,500,000กันเลยทีเดียวครับ เยอะมากนะทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่ทางด้านพ่อเอกครับทุกคนยังไม่ได้ออกมาโพสต์ เพราะว่ายอดเนี่ยยังไม่นิ่งครับทุกคนพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับบางท่านอยู่ต่างประเทศบ้างนะครับพ่อพ่อแม่แม่บางท่านเนี่ยก็ เพิ่งมีเวลาไปโอนเงินบ้างอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็เลยทำให้คนเนี่ยโอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและเมื่อวานนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าในช่องอิ่มข่าวกระแสเองก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะ ที่ขอเลขบัญชีแม่หน่อยกันเยอะมากๆเลย อุ้มอิ่มก็ทยอยส่งให้แม่หน่อยแม่หน่อยนะทุกคนถ้ามี FC แฟนคลับอยากจะร่วมทำบุญนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีมาประปรายครับทุกคนแม้ว่างานจะเลิกไปแล้วหรือว่างานจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับต้องบอกว่าคนเนี่ยอยากจะร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากจริงๆครับทุกคนแล้วก็ในครั้งนี้ อย่างที่บอกว่าครอบครัวของอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทำดีมากแล้วก็ทางวัดเนี่ยจัดงานใหญ่มากๆ หลวงลุงเจ้าอาวาสครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โห อุ้มอิมไปสัมผัสมาครับสำหรับบรรยากาศงานในครั้งนี้นะครับมี standee ให้ถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคนมีซุ้มเหมือนงานแต่งกันเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ครับทุกคนอิ่มข่าวกระแสเนี่ยโอ้โหขอบอกเลยนะครับว่าหลวงลุงนะครับแล้วก็วัดบ้านหนองคูเนี่ยดังไกลไปทั่วโลก เป็นวัดที่แฟนคลับอยากจะมาร่วมทำบุญ มากที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหพอเราได้เห็นพลังของ FC แฟนคลับแล้วที่ร่วมทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อบัตรแข็งนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการซื้อ บัตรกลุ่มปิดต่างๆครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เป็นการให้ FC แฟนคลับเนี่ยครับทุกคนได้มาร่วมทำบุญถือว่าเป็นสะพานบุญนะครับและทางวัดจัดใหญ่จริงๆครับทุกคนบรรยากาศทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับจอ LED เนี่ยโอ้โหเพียบกันเลยทีเดียวครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าปังมากๆและอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนนะเป็นคนหนึ่งเลยที่ปลื้มใจมากๆที่ได้ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้ถึงบ้านหนองคูถึงวัดบ้านหนองคูครับทุกคนอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อุ้มอิ่มนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเอาบุญมาฝากทุกคนจริงๆนะครับการไปในครั้งนี้ของอุ้มอิ่มก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับกับการที่แบบเดินทางไป600เกือบ700โลไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนได้ไปเจออุ๋งอิงได้ไปเจอความน่ารักของน้องนะครับทุกคนได้ไปเจอ อุ๋งอิงที่ เป็นคนที่แบบว่าต้อนรับ FC แฟนคลับครับทุกคนเยอะแยะมากมายที่แบบน้องไม่เหนื่อยเลย น้องเก่งมากจริงๆครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้น้องเป็นความภูมิใจของคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นความภูมิใจนะครับทุกคนของ วัดบ้านหนองคูครับนะครับหลวงลุงภูมิใจมากกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ยังเผยกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกด้วยว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่เคยร้องเพลงอยู่วัดด้วย ร้องเพลงเพื่อให้คนที่มาทำบุญกฐินเนี่ยได้ฟังแล้วก็เพลิดเพลินน้องถึงมีบุญบารมีขนาดนี้ครับทุกคนและอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้เมื่อวานนี้อุ๋งอิงมีรูปอุ๋งอิงที่จุดเทียนนะครับเปิดงานเป็นเจ้าภาพกฐินเด็กอายุ 18 ครับทุกคนเด็กอายุเท่านี้แต่มีบุญบารมีสูงมากๆครับได้จุดเทียนปกติแล้วเราก็จะเห็นแต่นะครับทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศสูงๆนะครับทุกคนที่ได้มีการแบบว่าจุดเทียนหรือว่ามีการทำแบบนี้ครับทุกคนเปิดงานอะไรแบบนี้แต่ครั้งนี้เราเห็นเป็นน้องอุ๋งอิงแล้วก็ครอบครัวเป็นประธานในพิธีใหญ่ก็ถือว่ารู้สึกภูมิใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ พ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนต้องบอกว่ามีการโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ย2รอบด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้พ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าขออนุโมทนาบุญมาในครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกๆท่านเนี่ยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับโอ้โหตอนนี้ครับทุกคนแฟนคลับ FC ก็คือ กดแชร์กันเยอะมากนะครับทุกคนนะกดแชร์กันเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอิ่มเนาะทุกคนจะเอาบรรยากาศแล้วกันที่อิ่มเนี่ยไปร่วมงานกฐินนะครับมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ
เมื่อครั้งที่น้องยังไม่ได้ออกไปโลดแล่นกับพ่อโจบอสโจ น้องใส่ผ้าถุงร้องเพลงอยู่ตรงนี้แหละ สมัยก่อน
ครับขนลุกเลยครับลองดู
จริงเนี่ยก็ทำให้จุดนี้ก็คือหมายว่า คือน้องเวลามีงานวัดอย่างนี้แหละ แล้วเวลาพอมีงานวัดเสร็จ อุ๋งอิงไปร้องเพลงลูก พวกกรรมการพวกเราก็เก็บเต็นท์เก็บโต๊ะ พวกผู้หญิงไปล้างถ้วยล้างชามร้องจน เสร็จหมด
ครับ
อุ๋งอิงมีใครเต็บยังลูกไม่มีอ่ะหลวงลุงให้ นี่
<laughs> ข่าวด่วนครับทุกคนตอนนี้นะครับอุ้มอิมก็โอ้โหนี่เลยครับเจอรถพ่อไก่นะครับรถในตำนานอุ๋งอิงครับทุกคนนี่เชื่อว่าทุกคน ดูคลิปนี้แล้วอย่าร้องไห้นะนี่คือตำนานอุ๋งอิงนะครับนี่ทุกคนครับดูซิว่าอุ้มอิมเจออะไรนะครับเจอพ่อไก่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถพ่อไก่ครับทุกคนนี่ นะครับไอ้หนุ่มเสียงขัดวิเศษศิลป์นะครับ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าวัดนะครับทุกคน อุ้มอิมได้ที่จอดรถดีมากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อที่นะครับให้อุ้มอิมจอดรถตรงข้างหน้าเลยนะครับ นี่เลยครับเจอวัดหนองคู <laughs> สวัสดีครับ นี่ถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มอิมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะทุกคน คือเจอรถพ่อไก่ โอ้โห งานใหญ่มากครับทุกคนดูป้ายพ่อโจอุ๋งอิงนะครับ ให้ทุกคนดูก่อนนี่นะครับ ป้ายใหญ่มากนะครับพ่อแม่แม่ นะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับ โอ้โหทุกคนนี่เลยเจอแฟนคลับน้องอิงอยู่ทุกพื้นที่จริงๆนะครับ นะ ตอนนี้ยังไม่เห็นพ่อโจเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบอสโจอยู่ตรงไหนนะครับทุกคน ต้องบอกว่าบรรยากาศคือแบบสุดๆเลยอ่ะมีแต่ FC น้องเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เจอพระอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศข้างในก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ขอถ่ายหน่อยนะครับมานานหรือยังครับพ่อ
รอเวทีก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เตรียมตัวไปขายบัตร
ครับมีแต่รูปอุ๋งอิงเต็มไปหมดเลย <laughs> ครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เจอรูปลูกสาว
วันนี้เจอข้าวด่วน
<laughs> ขอบคุณครับ มานานหรือยังครับ
มาบ่าย 3อยู่บ้า
นี่มีเสื้อเท่าแก่น้อยเลย
นน้อง อยู่บ้านนี้ล่ะอยู่บ้านนี้ล่ะ
<laughs> อยู่บ้านนี้เลยเหรอครับพี่
มา
พ่อ
ผมอยู่จันทร์
โอ้
แต่ผมมาทำธุรกิจโคราชอะก็เลยมา
เอาก็เลยมานี่
โจ้
โอ้มาจากโคราชครับ สุดยอดเลยครับ บอส พ่อไก่
อันนี้ขายผ้าไหมใช่ไหมนี่เขามีผ้าไหมมาขายเอา
อาจารย์สวัสดีครับ
พี่อุ้มอิ่มโอ้ยนี่แหละเจ้าวาด
ครับอาจารย์ครับ
สาธุ
ครับ
ยินดีต้อนรับมาลำบากไหม
ครับ มาไม่ลำบากเลยครับมาจากกรุงเทพครับ
หลวงลุงนี่แหละเป็นคนแชร์เอง
ลุงลุง โอ้ขอบพระคุณครับลุงลุง
ก็คือเห็นพี่อุ้มอิ่มพูดถึงวัดก็แชร์ให้แอดมินของวัด เอาลง
โอ้ขอบพระคุณครับครับ
เจริญพรโอ้ยดีใจด้วยพี่อุ้มอิ่ม เอารถเข้ามาเลยครับ ได้
พ่อกายสวัสดีครับ